อ่าเฮยโยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมบิวลิทเอ็มเอ้ย Beauty Channel นะ วันนี้เราจะมาไม่ได้มารีวิว skill แล้วนะครับ เราจะมา เฮ้ย คือเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ เศร้า เศร้ามากเลย นะครับทำไมรู้ไหมครับ คือเราจะเปลี่ยนแล้วนะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนทรายนะ เอ่อ เปลี่ยนเนตรอิทาจินะครับ นี่ครับ เป็นเนตรนี้นะครับ ก็กูก็ไม่รู้จะเปลี่ยนทำเหี้ยอะไร ไม่รู้ ขออภัยคำหยาบด้วยนะ คือผมอยากได้เนตร เอ้ย อยากได้พลังของทรายทองนะครับ แล้วก็ ในสังสาระนะครับ หรือ เอ่อ เนตร เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นเนตรอะไรอ่ะ เป็นเนตรอะไรไม่รู้อ่ะ เราจะไปซุ่มกันนะ โอเค กด กดตรงนี้มั้ยเออ กดตรงนี้เนาะ ไป ว้าไปนะ ว้าไป โอเคไป โอเค ก็มาแล้วนะครับ สปินกูมีอยู่สี่อันเองนะครับ โอเค ผมจะใช้สูตรนะครับ สูตรของผมคืออะไรรู้ไหม ผมสุ่ม ผมได้ผลทราย เอ้ย ได้สกุลทรายนะครับ ก็ดีนะครับ แลด้วยนะครับ โอเค สูตรของผมคือทำการปิดเสียงเพลงนะครับ ปิดเสียง แล้วก็พยายามอย่าสุ่ม ถึง เอ้ย เอาง่ายเราสุ่มไปแล้วใช่ไหม เราสุ่มได้ของที่เราชอบไปแล้ว แล้วก็พยายามอย่าสุ่ม เรา เราอย่าสุ่มอยู่ เอาไงเก็บสปินไว้อะสักเดือนหนึ่งแค่เดือนเดียวนะครับ เดือนเดียวแล้วก็มาสุ่มเลยนะครับ รับรองได้ของดีร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมก็ไม่ได้สุ่มมาไม่ถึงเดือนนะไม่ถึงเดือน เฮ้ยลาก่อน <laughs> ในเดือนเทียมของฉันไปแล้วเออ โอเค ไม่ได้เสียใจอะไรมากนะทำเพื่อท่านผู้ชมนะโอเค จริงๆก็ไม่อยากจะเปลี่ยนหรอก ไม่รู้นะไม่อยากจะเปลี่ยนเลย เนตอะไรก็ได้ฮะ แน่นะเนตเนี่ยผมอยากได้เหมือนกันครับ ไอเชี่ยไอเอามาหาพ่อมึงเหรอไม่เอา ขอไปคำหยาบด้วย อะไรก็ได้เนี่ยอยากได้ทรายทองนะครับทรายทองก็ดีนะครับแต่ถ้ากูได้ทรายอ่อนกูไม่เอา เอ๊ะปิดใช้นี่ปิดใช้นี่ปิดเราจะดูกันว่าจะได้อะไร ได้ธาตุดินเว้ย มาปิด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 ดูกันนะเว้ยจะได้อะไรซุ่มซุ่ม ท่านผู้ชมคิดว่าได้แหละผมคิดว่าผมได้ คาถาไม้นะ ดูจากชื่อ ไอเชี่ยกูได้ไอ ใช่ฮะไอนะครับไอ โอเคสปีดสุดท้าย ผมก็ทำการปิดเสียงแล้วถ้าสูตรนี้ก็ใช้ไม่ได้ก็ต้องผมไม่ได้สุ่มมา สัก ไม่ สองสองอาทิตย์ได้ไม่ถึงสองเดือนเองนะ ทำไมมันต้องเป็นไอด้วยวะกูไม่เอา โอเคได้ไอนะครับก็ประมาณนี้แหละ ไปดู skill กันไหมไปปะไปไปดู skill กันเนาะว้าไปเลย ก็มาแล้วนะ ดู skill แรกดิ อันนี้ผมได้แค่ skill แรกเองนะ skill สองแม่งกูยังไม่ได้เลยอีดอก ดูดู skill แรก อะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนเป็นการเอ่อปาน้ำแข็งออกไปนะครับ นะครับ เฮ้ยกูเสียไปแล้ว เฮ้ย ที่จริงก็ไม่อยากจะเสียหรอกนะ ใช่ไหม เออ เขามาล่อไง ล่อสัตว์ก็เลยยอมเสียไง ฮะ ซื้อได้เว้ย อะไรวะ ดูสิกระทะอะไรเอ่ย อู้ลูกลูกบอลน้ำหน่อย เอาเฮ้ยวิ่งเร็วด้วยนะ เย้เท่ด้วย ผมชอบ skill นี้มากเลยอะ skill คลื่นยักษ์สึนามิ เอาไอ้เหี้ยไม่ได้ บักนี่มันลาด มีเอา skill ที รอ cooldown แล้วกันเนาะ ดีจ้าจองหนึ่งจูนโอเค เป็นคลื่นยักษ์สึนามินะเว้ยท่านผู้ชมดู รอ อ่าประมาณนี้นะเว้ยเย้จังเท ซึ่งผมชอบ skill ของไอ้นี่มากเลยนะ skill ทราย skill เอ่อ skill บักเนี่ยนะ ซึ่งเป็น skill ที่ผมค่อนข้างชอบและโดนใจผมมากเลยนะครับ ทีแรกอ่ะมันจะแบบเป็นเล็กๆใช่ไหมล่ะเป็นทรายเล็กๆออกไปใช่ไหมโดนแค่ศัตรูโดนแค่ตัวเดียวใช่ไหมแต่เขาอัปเดตเป็นแบบเป็นคลื่นเลยนะครับ ก็อัปเดตนี้ก็ดีนะครับ skill นี้นะครับโอเคใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆอย่างนะ ผมขอคลิปนี้ขอคละขอแค่หนึ่งไลค์พอนะครับ ไม่เอาอะไรมากหรอก หนึ่งไลค์พอเพราะว่าทำออกมาไม่ดีเลย โอเคสวัสดีครับบายเย่ วู้